เมนูแซ่บวันนี้ค่ะทุกคนดูสิคะขนมจีน น้ำยาป่า ตีนไก่ลูกชิ้นปลา มีเลือดเป็ดค่ะ เพราะเลือดไก่หาไม่ได้เนาะ แต่เลือดเป็ดอร่อยกว่าค่ะ นี่ค่ะซุปเปอร์ทีนใหญ่เบิ้มค่ะทุกคนค่ะน่ากินไหม ขนมจีนสองโลหกขีดนะคะเนี่ยจูนต้มเยอะค่ะ ยังกับงานบุญเลยทุกคน ดูสิคะข้นๆค่ะน่ากินไหมคะ มาค่ะทุกคนค่ะได้เวลาแซ่บกับจูนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจูนมากอกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งค่ะทุกคนกินช้า ขนมจีนน้ำยาค่ะที่จูนทำเนาะทุกคนค่ะ ผักก็มีเท่านี้ค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ The time now seven p m I'm going to have spicy rice vermicelli noodle with spicy fish curry. Come join me, come come. มาพี่น้องหิว จูนเป็นหวัดเพราะเนี่ยหายอยู่พี่น้องจ๋าแต่หายเจ็บคอแล้วค่ะ จูนตักให้เพื่อนจูนค่ะ พวกตีนกอกตีนไก่น่ะ อันนี้ ม่วงขาวค่ะกะหล่ำถั่วงอกมะระจีน มาทุกคน หิวแล้วหิวแล้ว อืมสลัดเนี่ย อาหารเที่ยง อาหารกลางคืนไปเลยค่ะ มาค่ะ ทำหม้อใหญ่ ให้เพื่อนกิน ชีป่อม ไปได้นี่มาค่ะ ใบแมงลัก ทุกคนรู้ไหมว่าจูลืมอะไร จูลืมใบแมงลัก ล้างไว้แล้วจูลืม ชีลาว อากาศมันเย็น มารัวค่ะ อืมโทรศัพท์จูนตัดไปพอดีทุกคนจูนเลยไปเอาใบแมงลัก ใบแมงลักนี่ก็เด็ดเอาที่บ้านเนี่ยค่ะ อันงามๆก็เด็ดให้เพื่อนกินไปแล้ว <laughs> อืม หอมดี กินไปตัดใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์จูนสี่ปีแล้ว ได้เวลาจะต้องเปลี่ยนเครื่อง อืมอืมอืมกินไปขยับไป พักหลาย น้ำยาปลาทูหางแข็ง ซื้อแบบกระป๋องเอาค่ะ จะได้ไม่ต้องเอามาต้มเอง อืม อร่อย กินไก่เยอะๆจนให้เพื่อนตักไปเลยค่ะ คนละถุงใหญ่ๆเลย เอาไปก็ได้หม้อหนึ่งกันเลยค่ะ ขี้เกียจแทะ จูนก็ไปเพิ่งซุปเปอร์เพิ่งกลับมาค่ะ ไปซื้อปลา จริงๆจับเอาตีนไก่แล้วล่ะ แต่เปลี่ยนใจไม่เอา ซื้อปลากระพง จะเอามาทำแกงเหลืองใต้ค่ะ แกงเหลืองหน่อไม้ดอง ผักนี่ไปซื้อมาใหม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าผักเอาให้เพื่อนหมดเลย อร่อย อืม เผ็ดแซ่บ กินเสร็จแล้วจูนก็จะออกไป ร้านโทรศัพท์ทุกคนเอาโทรศัพท์ไปเช็ค โทรศัพท์จูนมันเป็นอะไรไม่รู้ โทรศัพท์ก็แพงแพงเนาะ ดูราคาโทรศัพท์แล้ว พอๆกับจะซื้อทองเก็บเลยอ่ะ เออพูดถึงเรื่องทอง ข้อมือจูนนะคะที่เป็นปีเสียทุกคนจะเห็นอยู่สีขาวๆค่ะ เป็นทอง กี่กรัมไม่แน่ใจจูนซื้อสิบกว่าปีค่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาท ตอนนี้ก็คงจะแพงขึ้นมาหรอก หกเจ็ดพันได้ตอนนี้ หล่นหายทุกคนไม่รู้หาย หายที่ไหน อยู่กับจูนมาตั้งนาน บทจะหายก็หาย เดินไปถามที่ซุปเปอร์ ไม่มีคนเก็บได้ ถ้าเก็บได้เขาจะเอาไปไว้ที่เคาน์เตอร์ให้เราไปสอบถามได้ค่ะ สมัยนู้นนะคะ สิบกว่าปีที่แล้ว ปีเสียกำลังดัง จูนซื้อจากฮ่องกงค่ะ ทองอ่ะ เป็นรูปปีเสีย โอ้ยบทจะไม่ใช่ของเราก็เนาะ เสียดายก็เสียดาย จะทำไงได้ ไม่รู้มันหล่นหายตรงไหน เพราะกำไรมันเป็นยางยืดค่ะทุกคนค่ะ เป็นยางยืด ไม่รู้มันไปหล่นไปเกี่ยวกับอะไร บทจะไปจากเราก็ไปง่ายเชียว ฟาดเคราะห์ วันนี้ลมแรงแรง เข้มข้นเข้มข้น สามีจึงกลับมาจากวิ่งแล้ว อ๋อเนี่ย Yeah. อืม เผ็ด คนบ้าพริก เห็นพริกเป็นไม่ได้ ต้องซื้อทั้งทั้งที่ที่บ้านก็มี วันนี้ก็ซื้อพริกแดงมาอีกแล้ว อืม ได้หรอไหม
สวัสดีครับ Running, running.
อืม โอเค อืม เลือดเป็ดอร่อย นิ่มดิ อืม โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจูนจะกินต่อนะคะ แต่เวลามันไปแล้วค่ะ จูนขอทักทายเท่านี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ